ถ้าเกิดว่าเป็นของเขมรไป ประเทศไทยเราลูกหลานเราจนไหม ต้องจนหรือไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะว่าน้ำมันเอ่ยแก๊สเอ่ยประเทศไทยเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วทำไมคนไทยถึงไม่ลุกขึ้นมาเร็วๆล่ะทำไมจะต้องรอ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 ทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาขออำนาจหมดแล้ว
ครับ ครับ ทำอะไรต้องทำเลยครับ
ฉันน่ะเป็น ใช่ใช่ค่ะฉันน่ะ
อืม
อ่านหนังสือธรรมะมาฉันถึงบอกว่า ประชาชนคือเพราะว่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่7เขาเอาอำนาจให้ประชาชน ไม่ใช่เอาอำนาจให้ไอ้พวกบริหารนะคะ
ครับ
ท่านก็เขียนมาแล้วว่าข้าพเจ้า เอาอำนาจให้ประชาชนประชากร
ปวงชนชาวไทย
ใช่ประชาชนชาวไทยแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ไม่ได้คณะใดคณะหนึ่งคุณจะมาเอาอำนาจของข้าพเจ้าไปทำนู้นทำนี้ไม่ได้
ไม่ใช่คณะใดคณะหนึ่งครับ ครับ ครับ
ฉันขอยึดประชาชนทุกหมู่เหล่านี่ที่ได้ฟังฉันกับอาจารย์ไล่เลิศพูดกันอยู่นี่ให้ฟังแล้วก็ให้ใช้จิตสำนึก
ครับ
ให้ใจสำนึกแล้วเราต้องรักนายหลวงเราต้องคุ้มครองนายหลวงไว้ให้นายหลวงท่านมีอายุยืนแล้วพี่น้องลูกหลานเราน่ะจะได้มีความสุขยิ่งยืนนาน ไม่ใช่ต้องมาทะเลาะกันด่ากัน
ครับ
อะไรที่เราร่วมใจกันออกมาหมดเลยออกมาเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้านออกมาทำไมเขมรเขาทำได้
ครับ
เขมรทำไมเขาทำได้
<laughs> หรือเขาพัฒนากว่าเรา <laughs> ครับ
โดยที่เขาไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อทำไมจะต้องกลัวทำไมเราจะต้องกลัวพวกอำนาจมันเป็นที่ค่าของประชาชนนะคะไม่ใช่เป็นผู้มาอยู่เหนือประชาชนกินภาษีกินเงินทุกบาททุกสตางค์ของประชาชน
ครับ
ประชาชนต้องจำไว้ว่าคุณน่ะเป็นเจ้านายของพวกข้าราชการ จำไว้ทุกหมู่เหล่าให้จำใส่กระดองหัวไว้
ครับ
ไม่เคยเห็นเหรอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ท่านลำบากท่านเหนื่อยเดินเป็นกี่ร้อยกิโลที่ไปกู้ประเทศชาติมาให้พวกท่านเนี่ยฮะ
ครับ
อาจจะไม่มีจิตใต้สำนึกเหรอหาถามสิ
<laughs> ครับ ครับ
ทุกวันเนี่ยโคตรเหง้าตะกลาดลูกหลานมันกอบโกยเงินไปเท่าไหร่แล้วคนที่ลำบากกันไปดูสิหนูเห็นเขาออกรายการน่ะพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ลำบากขนาดไหนเขาเคยไปดูแลบ้างไหม ที่
ครับ
ดินที่อาศัยของประชาชนก็แบ่งให้เขาทำอันไหนที่สมควรที่จะแบ่งให้เขาสมควรที่จะให้เข้ารัฐจิกะเป็นลักษณะหนูว่าปรับปรุงประเทศไทยใหม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ได้แล้วค่ะหนูสนับสนุนเพราะว่าหนูไปที่ไหนหนูไปทุกที่เพราะว่า
ครับ ครับ
เรารักประเทศชาติเราเกิดในผืนแผ่นดินไทย
ครับ ครับ
เราต้องตายในแผ่นดินไทยอยู่แล้วเราอย่าไปแตกแยกกันเลยนะคะขอร้องพี่น้องทุกหมู่เราอย่าทะเลาะอย่าด่ากันว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้อดีตคืออดีตค่ะอดีตคืออดีตปัจจุบันทุกวันนี้คืออนาคตก็อย่าไปคิดถึงมันแต่เราเอาวินาทีวันนี้ใจวันนี้พรุ่งนี้เอาให้ดีเอาให้ได้ชาติไล่เลิศ
ครับ ครับ ทำปัจจุบันให้ดีครับ ครับ ครับ
ถ้ายึดหลักธรรมธรรมะแล้วยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือ
<laughs>
ของในหลวงไว้ทุกท่านรับรอง ไม่มีการตกอับไม่มีการตกอับทุกคนและไม่มีการตกนรกด้วยจะบอกให้แต่
ครับ
ทุกวันนี้ก็คอยดูว่าแล้วกรรมมันก็จะตามผลส่งผลคนที่คิดไม่ซื่อ กับ
ครับขอบคุณครับ
พระมหากษัตริย์นะคะ
ครับ ก็เป็นการตำหนิภัยของชาติทราบอยู่แล้วเป็นใครก็หวังว่าพี่น้องประชาชน จะช่วยกันเขาเรียกว่า พยายามสามัคคีทุกหมู่เหล่าพวกเราต้องพร้อมพรั่งนะครับสวัสดีครับ
ครับคุณน้าทั้งสองนะครับ
ครับเชิญครับ
ผมคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
จะบอกนิดนึงว่าตอนนี้ ประชาชนเขาตื่นตัวมากโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
อืม
แล้ว
อ๋อน่าชื่นชมครับ
ผมมั่นใจว่าอีก2 ปีที่เลือกตั้งใหม่เนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อไทยยังไงมันก็มาไม่ได้ครับ
ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนไม่ได้ควายขอโทษนะครับ
ครับ
เพราะว่าข้าวของแพงทุกอย่างผมถามเลยว่าผมมีพ่อมีแม่ต้องใช้ต้องกินต้องใช้แล้วคุณบริหารอย่างเงี้ยคุณไม่แก้ทุกอย่างคุณมาเอาเงิน
ครับ
ภาษีรถคันแรกแล้วคุณก็มาเรียกเก็บค่าแก๊สค่าอะไรคือคนต้องคิดให้ได้ใช่ไหมครับ
สร้าง demand สร้าง demand ครับ
ใช่ครับประเทศตรงนี้เนี่ยคือผมมั่นใจว่า
อืม ครับ
อีก2 ปีที่มันผ่านมา2 ปีที่มันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมถามว่าอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยผมถามคนรุ่นใหม่ที่เกิดมาที่เจอผลกระทบอย่างเงี้ยและเกิดมาเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมมั่นใจว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่ควาย
ครับ
นะครับแล้วไอ้พวก เผาบ้านเผาเมืองแต่ละคนที่ผมก็ไปสวนลุมไปช่วยมา
ครับ
ใช่ไหมครับผมไปโดยที่ผมก็เอาพรรคพวกกลุ่มไปก็ไปช่วยไปคอยดูแล
ครับ
อืม
นะครับไปมาด้วยใจแล้วก็ไม่รู้จักใครด้วย
ครับชื่นชมครับ
ผมถามหน่อยพวกเสื้อแดงที่มาแต่ละตัวที่ผมดูเนี่ย
ครับ
คนมีอายุทั้งนั้นคนต่างจังหวัดทั้งนั้นไม่มีคนที่มีเซนส์ดีๆไม่มีเลยนะครับมีแต่พวกใช้แรงงานใช้แบบไอ้ความที่ไม่มีความรู้อะฮะ
ครับ ครับ
แล้วคือเขาบอกให้เอาเขาทำมันเป็นอย่างเงี้ยฮะอันนี้คนรุ่นใหม่รู้สึกอึดอัดใจมาก
ครับ
ตอนนี้ว่าอยากจะบอกว่า คนรุ่นใหม่เขาก็ดูอยู่ แล้วพร้อมที่จะออกมาเคลื่อนไหวแน่นอน
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดทำเพื่อชาติบ้านเมืองหรือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยแต่ต้องไม่ได้เด็ดขาดครับผม
ครับ
ครับผมแค่นี้ครับคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคือคนรุ่นใหม่ยืนยันด้วยเสียงของตัวท่านเองแล้วนะครับว่า
สวัสดีครับ
จะออกมาช่วยกันทำหน้าที่ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดี
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นคนรุ่นนี้ก็ต้องช่วยกันทำหน้าที่รวมกลุ่มกันให้ได้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
แค่จะโทรมาบอกนะคะ ว่าวันนี้ขอให้กำลังใจท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์
ครับ
ขอบคุณครับ
และค่ะ และก็ผู้ที่จะเข้าไปร่วมในบ่าย 2 โมงวันนี้เท่านั้นนะคะ
ครับขอบคุณครับครับ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจนะครับท่านที่
จริงๆวันนี้ผู้หญิงเข้าน้อยนะผู้ชายเยอะ
ครับ ผู้ชายมาตั้ง
เออทุกวันผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายนะ
7-8สาย ครับ ก็ถือว่ากำลังถ้าบอกผู้ชายมามากก็ถือมีกำลังปกป้อง
เออ เออสงสัย
ถ้าผู้หญิงมามากก็ถือว่าเป็นพลังแห่งความละเอียดละออนะ
เออ ถึงเวลาตัดสินใจผู้ชายก็ออกหน้าอยู่ดีอะนะ
ครับ
อาการจะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ในความเป็นจริงการ
ว่างครับ
อ้าวเข้ามาอีกแล้ว
รวมกลุ่มประชาชนก็คือทำให้ประชาชนเป็นปวงชนให้ได้นี่คือหน้าที่ของประชาชนทุกคน
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ครับกราบสวัสดีนะครับ
ครับเชิญครับ
ท่านอาจารย์ทั้งสองครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็เห็นด้วยนะครับ ที่สายผู้หญิงท่านโทรมาบอกว่าความที่ไม่แตกสามัคคีกันเนี่ยครับ คือไม่
ครับ
มันเป็นวิธีการที่จะต้องรวมกันทำความดีอะครับ ถ้าเกิดแตกแยกกันก็ประโยชน์มันก็น้อยอะครับ พลังมันก็ไม่มีอะครับ
ครับ ใช่
ผมมีเพื่อน คนรู้จักท่านเป็นพระอยู่ที่เขมรนะแต่มาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยครับก็
ครับ
แกก็เอา YouTube ให้เห็นเขาบอกว่า สมรังสีกับ คุณเซนเนี่ยครับสมรังสีเขาชนะขาดลอยเลย แต่ประเทศคนประเทศเขามีน้อย
อืม
แต่เขาก็ออกมา เต็มเขาก็ออกมากันทำหน้าที่ของเขา
คุณเซ็นโกงใช่ไหมครับ
นะครับ ครับผม
อืม
คุณเซนเนี่ยเขาโกงคะแนนครับ
<laughs> ครับ
เขาเอาคนต่างชาติอีกชาติหนึ่งมา
เวียดนามครับ
ครับ ครับผมเอามาลงคะแนนนะครับผมคือโกงแล้วก็ไม่ยอมรับตัวเองว่าโกงแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับว่าแพ้ครับผม
ครับอืม
คือมันแพ้คุณธรรมนั่นเองครับผม หลักๆสำคัญก็ประเทศไทยของเรานี่ก็ มีอย่างเดียวคือประชาชนก็ต้องออกมาให้มากที่สุดนะครับ ถึงจะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงได้ครับท่านครับให้กำลังผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ดีทั้งหลายนะครับกราบเท้าสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ <chuckles>
แสดงว่ามาที่ประชาชนแล้ว
ครับ <chuckles> จาก
แล้วก็จะให้เปลี่ยนแปลงได้ต้องออกมาเยอะๆมาตรงนั้น
ครับ แล้วหลายท่านก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ทั้งคู่ครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะแสดงความคิดเห็นให้ผู้ที่มีอำนาจนะครับใครก็ได้ที่เกียรตินะครับ บุกถึงตัวยิงทิ้งเลยได้ไหมครับ
<laughs> พูดงี้เขาก็ไม่ให้เจอตัวเลย
คือสุจริตชนวิญญูชนก็จะลำบากเรื่องนี้ครับ
แล้วทักษิณคิดเพื่อไทยทำนี่
กกตเขาต้องจัดการครับ
มันผิดก ฎหมายอยู่แล้วทำไมถึงยังให้ เข้ามาปกครองบ้านเมืองได้ครับ
กกตเขาไม่ทำอะครับท่านชัยวัฒน์ก็ไปยื่นตั้งหลายครั้งแล้วครับ ครับ
แล้วอย่างเสื้อแดงเนี่ยจัดเวทีเนี่ย ทั้งที่ภาษีดีกว่าฝ่ายค้านทุกอย่าง
ครับ
ทำไมยังต้องขึ้นเวที ทำนู่นทำนี่ทั้งที่ภาษี ดีกว่าทุกด้าน ทุกสิ่งเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยแล้วประชาชน ทำไมเฮี้ยวแต่หน้าจอไม่ออกมา ก็ผม อยากให้มีการเป่านกหวีดเร็วๆครับผมเนี่ยไปทั้งครอบครัวเลยครับ20
ครับ
กว่าคนนะครับ
ครับชื่นชมครับ ครับหลายท่านที่ทำหน้าที่
คืออย่าไปติดเรื่องประเด็นจะต้องเป่านกหวีดให้เห็นชัดเจนเลยที่เขานัดหมายเรื่องไหนที่เป็นในความคิดคุณสำคัญคุณก็ออกมา
ครับ
ไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปเป่านกหวีดปิดปิดปิดบนเวที